สวัสดีครับผม สวัสดีชาว YouTube ครับ เอ้งานกะ คืบหน้าไปหลายแล้วครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ อี พี ซี ครับ อี พี ซี นี่ก็ อยู่กับทีมงานเก่าเลยแหละครับ จอห์นเดียคูโบต้า ยูโรครับ คลิปนี้ผมก็มีของฝากมาให้เพื่อนพร้อมครับ เครื่องดื่มนะครับผม เจเล่เจเล่ <laughs> อ่ะ นี่นะครับ กาปาไปไล่แล้วครับเราก็ขึ้นข้างหน้าไหมนะครับผม นี่ตอนนี้ขึ้นไล่ดิน ไปทางคุณอยู่ ฝั่งคุณมันต่ำครับ อ๋อระดับนี่ก็ใกล้เคียงโอเคแล้วล่ะครับ โอ้ผมก็ไปธุระมาละ อ่ะเดี๋ยวให้ โชเฟอร์จอห์นเดียนะครับ ดีครับ <laughs> เครื่องดื่มครับผม ครับเรียกเอาเลย ครับกินข้าวกินน้ำแล้ววะ อ่าโอเคเงา <laughs> จอห์นเดียคันนี้ขี่แล้วรวยครับห้าศูนย์เจ็ดห้า อี สามสูบเทอร์โบครับ ไป โอ้มีฟันพร้อม ไปครับผม ระดับนะก็น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งทาง เอ็ม แปด อาร์ ครับ โอ้ แล้วนี่แล้วไปเลี้ยวข้างบนครับโอ้ต้นไม้นะถ้าได้ออกอยู่ ครับผม เครื่องดื่มครับ เลือกเอาเลย เอาร้อยป่ะ <laughs> ครับผม อยู่บ้านเฮานี่แหละครับ ครับผม ครับ อ่ะ โอ้เหลี่ยมภาพภาพเลยพี่น้อง สินน้ำใจชาวรถไถนะครับ ก็ผ่านมาผมกับ ได้แวะเอาเครื่องดื่มมาฝากครับ นี่ ให้เดียวนี่กะ พี่จอนกับพี่คู่นี่กะ เหมาสองครับ แต่ว่าพี่ยู่นี่กะ เฮ็ดผู้เดียวครับโอ้คันหน้า กลมบ้องเลย ครับ โอ้ ป่านรถไฟครับพี่น้องควันดำเปิด ตอนนี้เก็บงานแล้วครับนี่เก็บงานแล้ว สิเอาแล้วครับบัดนี้สิเอาแล้ว ก็คือเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ให้หน่อยๆขยายให้เป็นให้ใหญ่ๆของเดิมนี่มีประมาณสามให้ครับฟังนี่ สามให้หน่อยๆมั่งใส่กันไหนมันเป็นให้ใหญ่ครับ การที่เขาปรับหน้ามาจังซี่กะปีแรกสองปีเขาปลูกหยังก็สิบ่ค่อยงามไปได้ครับเพราะว่าหน้าดิน หน้าดินเขาของเก่ามันเนี่ยเขาก็ ดันออกไปนะครับผมดันออกไปถมหม่องที่มันต่ำเขาก็บำรุงเอาปีที่สองปีที่สามมันก็ ก็สิโอเคครับปลูกเขา ถามว่าถึงปลูกเขานะครับผมปลูกเขาผมกะ ที่ผมเคยเห็นมาปรับหน้าใหม่ๆตรงใดที่มันขูดหน้าดินออกไป เขาบ่งามเลยครับ เป็นแบบบ่ใหญ่ก่อบ่เขียวไปจังซั่นครับเป็นจังซั่นครับก่อเหลืองๆไปจังซั่นนะครับผม เดี๋ยวเครื่องดื่มไปให้พี่ยูเฮา พี่ยู โอ้โห จัดจ้านครับสวัสดีครับ เครื่องดื่มครับผม เออเรียกกันเลยสปอนเซอร์ ใส่ดีว่ายูโร ปัญหาจุกจิกบ่ <laughs> ขนาดเจ้าของรถยังว่าจุกจิกโอ้โห บ่ต้องห่วงดิ <laughs> นี่ครับ หุ่นใหญ่ น่าจะใหญ่ครับฝาโปร่งละมั้งครับเนี่ย ส่วนมากแถวบ้านผมก็บ่ค่อยเห็น ก็บ่ค่อยเล่นกันนะครับผม มีประมาณ อ่าสองคันนะครับสองคัน ส่วนมากสิเป็นฝั่งนั้นครับ ญี่ปุ่นกับ อ่า อินเดียนะครับ นี่ โอ้รอบเกียร์ถอยกะเร็วๆประมาณซ้ำกันครับ แต่ว่าตัวเจ็ดห้านี่เสียงปั๊มเสียงปั๊มดังอีติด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 เยอะ โอ้ ใกล้เห็นผลแล้วครับ ทางนี้ ไล่ดินอย่างเดียวครับ แต่ว่าทางนี้สิเล่นเก็บงานครับ แล้วแล้วฟังนี่แล้วกันน่าจะได้มาซอยกันครับเนี่ย นี่ครับ เอาใกล้เคียงกับพ่อครับพ่อก็ค่อยๆปรับไปน้ำสุปีก็ได้ครับ เสียหายมันหาบเสียหายมันเสมอกันปีเดียวมันกับโบแมนครับเพราะว่ามันเป็นดินถมใหม่ นะเราเฮ็ดให้ง่ายๆเนี่ยเราก็ต้องเบิ่ง อ่าระดับน้ำมันพร้อม ก็บ่ถึงว่าเอาไปเอาสายยางมามาตอกหลักวัดเบิ่งหรอกครับก็คือ เฮ็ดหน้าไปก่อนนะครับรอบนึง ตรงไหนมันสูงเอากับปีหน้าเอายังค่อยเปลี่ยนเอาครับ ค่อยปรับค่อยเปลี่ยนเอานะครับผม ครับ พี่จอนกับพี่ครู นะครับ อันนี้ก็เดินเบาๆนิ่งๆครับ เสียงเครื่องยนต์สองค่ายนี่กะ มีความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของครับ แต่ว่าถ้าเป็นเสียงฟอร์ดเสียงนิวฮอลแลนด์ นิวฮอลแลนด์ก็สิไปอีกแบบนึงครับบัดนี้ ก็สิดังเป็ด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 ไปสั่นแล้วครับ เสียงคูโบต้าจะเป็นใสๆเป็นเบาๆเป็นบ่หนักเครื่องนะครับ ของจอห์นเดียก็จะเป็นนักๆแน่นๆ เออ ฟังเสียงปั๊มครับ กิ๊ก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  สามสูบ ครับ โอ้ ไปพี่น้อง มึงฟังพุ่นครับฟังพุ่นเรียนบักอุ้มดินอย่างเดียวเก้าสิบแรง จะฟังนี่ไล่ดินครับ โอ้ จอนเดียวไปพี่น้อง โอ้โห เกียร์สามเลยครับเกียร์สาม ไปคูโบต้าเขาไปแล้ว ลู่งานครับอันนี้เขาเอิ้นลู่งาน ก็คือสิแล้วแล้วก็ปล่อยให้พี่จอนเขาเล่นผู้เดียวกัน นี่ เดี๋ยวพามาชมพามาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ถ้าว่างถ้ามีโอกาสก็พามาเบิ่งสิแล้วผม โอ้ เดินหน้าถอยหลังนี่บ่ให้ว่างเลยครับ เดินหน้าก็ดันไปถอยหลังก็ลูบกลับ โอ้ขาทาขาทา โอ้จับงานพลงานเลยครับบานเนี่ย อู้ ไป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 เดี๋ยวไปเบิ้งเอ็มแปดหานครับ อ่า เดี๋ยว อี พี นี้พามาเบิ่งร่วมๆกันเบิ่งงานนี้นะครับเบิ่งจอนเดียวเขา เพิ่นไล่ดินก่อนนะครับ ยอดครับ อ่ะ เอา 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 สู่หินแล้วครับ โอ้ เจอของแข็งครับ โอ้ เอา โอ้ หินลายขนาดครับ ทีในผู้เอ้ยทีติดผู้ครับ ไป ไป โอ้โห อาดเบิ่งหินครับพี่น้อง วันไข่ไดโนเสาร์ไหม โอ้ โอ้เสียง เอ็ม แปดห้าครับ คล่องแคล่วนะครับ เสียงเบาๆไหม <laughs> อ่ะ มันดีไถได้บ่ล่ะครับเนี่ย หินคือหลายแต่มันดีไถปลูกหยังได้บ่เนี่ย น้ำมันนี่ก็แม่นหินได้ครับเนี่ยแม่นไปเบิดเลย โอ้ ระบบเกียร์เป็นแบบใดเนาะครับเนี่ย ของยูโร เข้าหนาเพิ่นก็ ใหญ่ใหญ่แข็งแรงดีครับเป็นระบบเปิด อ่า แต่ว่าน้ำมันยังบ่เยิ่ม ห้อยน้ำมันเยิ่มเต็มเลยครับ ด้วย ข้านพานดันนาน้ำมันเต็มเลยครับ โอ้ ครับ โอ้ โอ้โอ้ เอาละเออ เดี๋ยวกันว่าเจองานหินครับ งานหินก็ยากๆจริงๆแหละครับ <laughs> คิด สภาพคิดยากตอนที่มาไถ บ้านเขาเนี่ยครับผม ใบพัดนี่พดเด่นออก คนละทางครับโอ้ โอ้ โอ้เข็ดแขวแล้วครับพี่น้อง มา เอ เราให้พี่จอนเอาฟังนี่เราให้พี่จอนเอาดินฟังนี่มาปิดดีครับนี่ขั้นแท้มันนี่เพียงกันเลยนะครับ นี่ เพราะว่าถ้าเฮาดันใส่ฟังเดียวมันก็สิ งามอยู่ฟังเดียว ฟังนี่มันก็สิบ่บ่งามเหมือนไดครับเพราะว่ามันบ่ได้เก็บรายละเอียด นะครับผม ไป ไล่ดินต่อครับบัด โอ้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคซีกแลตแล้ว นี่โอ้ โอ้เพียงกันเลยครับ มาฐานมาฐาน พิกัดแถวหนองบัวส้นหนองบัวกับ ผู้ใดอยากได้ไปปั๊บให้ปั๊บหน้ากะ ติดต่อทีมงานเพิ่นได้ครับ อ่ะ มีอะไรเก็บขอบแล้วครับ งานปรับที่ปรับหน้านี่ต้องเป็นงานฝีมือเลยครับผม หาคนบ่ฝีมือบ่ละเอียดอีหลีนี่ ซ้ำเอามาขุดสางอยู่หน้าแหละครับ ฝนตกมาจากมันสิไหลไปทางใดแน่ครับน้ำ ไปครับ
I'm walking alone, the streets are empty.